ไม่ยั้งเลย อัดไม่ยั้งเลย วันนี้ก็จะมาอัดเสียคิมสักหน่อยนะครับนะ ระหว่าง ไม่ได้เจอกันนานนะครับนะ น้ำหนักเสียคิมเมื่อไหร่นะ
เอ๊ะน่าจะ10 71
71ผม75ครับเมื่อกี้ ก็แบกน้ำหนักผมหน่อย เดี๋ยวจะเล่นเชิงกันหน่อย
ลึกนะมันลึกนะ ลึกนะหลับนะ
มาทางนี้หน่อยตากล้องมาทางนี้หน่อย ไม่ยั้งเลย อัดไม่ยั้งเลย ร่างกายดีไม่ได้ยิงมา ผมเชื่อว่านวมเล็กมันเจ็บ ผมเชื่อว่านวมเล็กว่า ถ้าไม่กันนี่มันร่วงนะยิม มันเจ็บอับเนี่ย
โอ้เจ็บแล้วเจ็บจริง
ยิมเอาเบาๆดิยิมเอานะ
เดี๋ยว
ไปไกลหน่อยตากล้อง เบาๆนะ
เจ็บว่ะ
สะเทียนดูสะเทียนเลยนะเอาหนึ่งสอง
เจ็บเจ็บ
ว่านวมเล็กมัน ถึงว่าใครโดนนะครับนะ ต้องซ้อมให้ดี ขอบคุณครับน้องรัก เย้